เราทีมงานก็ตัดล้อนำครับผมยาวไปครับใส่ไม่พ้น ครับต่อไปมันครับนะครับไม่ถึง ยาวเกินครับใช้แก๊สตัดเลยเพื่อนๆ ตัดให้เหลือสั้นๆเลยนะแล้วก็ เราก็เอาไปใส่ใหม่นะครับผม นะ ก็เป็นขั้นตอนที่ อีกขั้นตอนหนึ่งของการใส่ล้อนำครับของ เจ้า DC 60ครับวันนี้เราก็ <coughs> ตัดออกเลยนะนี่ นะครับ ล้อนำตัวหลังสุดนะครับตัวหลังมันเข้าไปมันไปติดนะครับมันเข้าไม่ได้ จะเป็นต้องตัดออกครับ ก็ใช้แก๊สตัดออก แล้วก็ค่อยๆใส่นะ เทคนิคอีกอย่างนึงครับอันที่เหลือเราก็เอา <coughs> เศษเหล็กนี่หนามากครับผมตัวนี้ หนามากเลย ตัดก็ไม่ยากนะเพื่อนๆนะแก๊สถึงนะ นี่ผมใช้แก๊สถังเล็กด้วยนะ ก็มีลุ้นครับผมกลัวแก๊สจะหมดก็พอกันนะครับ ครับผม ถ้าเป็นแก๊สถังใหญ่นี่สบายเลยครับตัดขาดปึ๊ดเลย เป็นการตัดล้อนำลูกเป็นเลอร์ล้อนำของแท็ก อะไรกัดขาครับมดครับผมมด ยืนผิดที่ผิดทางครับมดกัด ใช้เวลาประมาณ10 นาทีแล้วครับผมเดี๋ยวดูที่ว่าจะใช้เวลานานไหมตัดในการตัดในครั้งนี้ครับ ยังไม่ทะลุ นะครับผมก็ใช้เวลาอยู่นะเหล็กมันหนาครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้เป็นนี่ดู
ติดอะไรมันเนาะ
เรียบร้อยครับผมนะครับแล้วก็เอาไปใส่ได้เลยครับวิธีตัดนะ ล้อนำครับผม